สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมเออ รีบ <laughs> พูดไปเถอะวันนี้ก็อยู่กับผม DOCGEDOG นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมเอ่อกับเกม gta v roleplay นะครับผมเซิร์ฟ Neon City นั่นเองนะครับวันนี้ก็ผมได้ รถคันนี้มาครับ นี่ฮะไม่ใช่รถที่เป็นมอไซค์นะครับผมซึ่งคันนี้ครับผมถ้าใครได้เซิร์ฟจะรู้นะว่า ไอ้คันนี้ไม่มีขายนะครับแล้วก็ไม่มีซื้อหรือไม่มีอะไรไม่มีทางที่คุณจะได้มานะเพราะเป็นรถนายกนะครับผม ซึ่งคันนี้ผมได้มานะครับเพราะว่า ผมเป็นนายกนั่นเองนะ <laughs> แล้วก็คันนี้นะครับผม ซึ่งคันนี้นะครับสามารถขับได้ถึงสองร้อย แปดสิบเลยนะครับผมซึ่งแรงมากนะครับผม ก็วันนี้ก็จะพาไปทัวร์เมืองนะว่าเมืองเรามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ด้วยเจ้าเอ่อด้วยเจ้ารถคันนี้นะครับผม เอาละ ไป มาลอง test speed คันนี้ก่อนเลย ขับได้ประมาณ สองร้อย เป็นล้านหนึ่ง ประมาณสองร้อยแปดสิบครับผม ถ้าตีแบบกลมๆเลยนะ เนี่ย มันแมนสองร้อยแปดสิบ ถามว่าแรงไหมก็คือแรงมากนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับซึ่งคันปกติสเตโน่หรืออะไรพวกนี้มันก็ ขับได้ประมาณสองร้อยนิดๆนะครับสองไม่ถึงสองร้อยสิบด้วยซ้ำนะครับผม อันนี้ถึงสองร้อยแปดสิบกันเลยทีเดียวซึ่งซึ่งถือว่าแรงมากเลยนะฮะ แต่ก็มีข้อเสียนะครับ ถ้าเอ่อ รถหรือมอเตอร์ไซค์คันไหนนะครับตกที่สูงนะครับก็ทำให้ยางแตกนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้แตกหรือเปล่านะ ไม่น่าแตกหรอกอืม โอเคเดี๋ยว เราไปดูอย่างแรกกันดีกว่าครับผมซึ่งตอนนี้ยังเอ่อซึ่งตอนนี้ครับเป็นกิจกรรม Airdrop กันนะฮะ แต่รู้สึกว่าลูกแรกน่าจะ เก็บไปละ เดี๋ยวรอลูกที่สองแล้วกัน อ่ะอย่างแรกที่ผมจะนำเสนอนะครับผม ก็คือ ก็คืออะไรดี วายคน ก็คือ ก็คือก็คืออู่ครับผมทุกคน ซึ่งอู่นี้นะครับผม มีทั้ง ดีเจนะฮะแล้วก็มีอู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีที่จอดรถที่เติมน้ำมันนะครับผม ซึ่งมันก็สวยเลยนะครับ ที่แรกเป็น พามาดูอู่ช่างกันนะฮะที่สองผมว่ากระดาษก็จะเป็นกระดาษธรรมดาธรรมดานะสักอื่นน่าจะมี แต่ว่ามันสวยอะไรนี่เนี่ยครับกระดาษธรรมดาก็เป็นอย่างเงี้ย สวยอยู่สวยอยู่ ใครที่ดูคลิป จี ดี ของผมก็จะรู้นะว่าตลาดเป็นไงเพราะผมมาบ่อยมาก แล้วก็ต่อไปไปไหนดีไป ตำรวจไปโรงพักกันดีกว่านะฮะ นี่โรงพักเป็นอย่างนี้ฮะโอ้ย ปกติมันจะมี ที่ปิดนะ สงสัยตำรวจลืมปิดละ เนี่ยที่โรงพักเป็นอย่างนี้แหละ สนหรือโรงพักวะ เรียกว่าโรงพักกันแหละผมชอบเรียกว่าโรงพักกัน ต่อไปไปดูโรงพยาบาลฮะ รู้สึกเมื่อกี้ขับผ่านไปแล้วแต่ไม่ได้จอดให้ดู กระดาษเป็นกระดาษเดิมๆนะกระดาษกลางน่ะนี่กระดาษ นี่คือเจ้าโรงพยาบาลนะผม โรงพยาบาลของ นิวยอร์กซิตี้นะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ ก็คือ ตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับหมอจอดนะส่วนข้างนอกก็เป็นคนไข้จอด ส่วนมากก็ไม่ค่อยฟังกันหรอกฮะ ขับเข้ามาจอดก็จะโดนปรับกัน แต่รู้สึกว่าตอนนี้ครับอีกแปดวิเอ่อ อีกแปดวินะครับเราก็จะ มี airdrop ตกมาที่เมืองเรานะครับ ซึ่งคนนะผมจะแห่ไปเอา airdrop กันนะ เดี๋ยวดูก่อนว่า airdrop ตรงไหน อีกสี่วิสามวินะผม ผมจะได้พาไปดู airdrop ด้วย airdrop ตกตรงไหนเอ่ย นี่ airdrop คือตรงนี้นะฮะนี่นี่ ผมจะขับไปให้ดูนะครับแล้วไปดูกันว่า คนที่แย่งชิง airdrop จะเป็นไงฮะนี่เขาเริ่มไปแล้วเป็นขบวนอะ <laughs> ซึ่งมันมันเออมันมันมากครับผม ตอนแย่งชิง airdrop เนี่ยก็คือต่างคนต่างตีนะผมดูเนียเนียเลยคือมีแล้วก็ฟาดหมดนะผม มีหมัดก็ใช้หมัดครับมีก็ใช้มีดครับผม เอาละเริ่มตัวเนียแล้วนะผม คนก็เริ่มไปกันแล้วนะ เราลองขับไปดูว่า ชน ซึ่งรอบนี้ airdrop มัน drop ง่ายด้วยอยู่ใกล้เมืองผมว่าคนน่าจะแบบนัวเนียแล้วตอนนี้ ซึ่งตอนที่ airdrop ลงก็จะมีพวกหน่วยแพทย์ครับผมสำรองอยู่นะก็คือ แน่นอนว่าถ้าโดนเนียกันก็คือต้องมีตายแน่นอนครับศพก็ต้องเยอะ นะครับเริ่มแล้วแต่ละแก๊งก็ เริ่มที่จะ เอออย่ามาตีนะเว้ย แต่ละแก๊งก็เริ่มที่จะมาดักรอคนเก็บแล้วนะ คือดับก็จะมีพวกซากปืนซากไอ้นี่อยู่นะไม่ใช่ซากปืนเขาเรียกว่าซากอะไรนะซากไออาวุธนะผมก็คือเอาไปค้าอาวุธได้มันก็เลยมีค่าสำหรับคนที่กำลังสร้างแก๊งนะครับเอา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  เอาละครับสู้กันแล้วสู้กันแล้วแบะแบะ แบะ เอาละตอนนี้แบะ เอ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งมากูด้วย แบะเอ้ยอย่าวิ่งมาดิไม่เกี่ยว แล้วปกติผมก็จะ wind walk ไปดูนะฮะแต่อันนี้ผมถ่ายคลิปไงผมก็เลยต้อง อันนี้ให้ดู ร้านหน่วยแพทย์ก็สำรองอยู่ตรงนี้นะครับคือใครตายก็ต้อง อุ้มหาหน่วยแพทย์ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะนวลเนียมากเลยฮะ เดี๋ยวว่าผมผมช่วยหน่วยแพทย์เก็บศพไปดีกว่าฮะ เป็นยกดีต้องช่วยหน่วยแพทย์นะครับ แต่ขอลดก่อนแต่รถรถหลุด อ้าวชิบหาย
เอ้ยนี่ตลอดเลยรถเคสตลอดคนนี้
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาศพมาให้ อย่าขับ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 อย่า
ขอบคุณครับไม่ได้ขับไม่ได้ขับไม่ไป
ผมไม่เอาศพ ศพไปให้ ก่อน มาแล้ว อุ้มคน ป้า เฮ้ยไปพัด
ไม่ได้ชุบ อ่ะ
ยังมา
อย่าอย่าเพิ่งชุบนะอย่าเพิ่งชุบนะอย่าเพิ่งชุบนะ
ครับครับ
เดี๋ยวรอ มีคนเก็บได้ก่อนค่อยชุบนะ
ครับครับ จอดรถดีๆนะครับจอดรถขวางทางจราจรระวังโดนระวังโดนปรับนะครับ
พี่กล้วยวิ่งผ่านน้องทำไมวะน้องอยู่นี่
ผมตอนนี้เป็นปมนะครับเป็นปมนะครับ
ไอชุบได้เลยใช่ไหมฮะ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชุบครับผมรอ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รอคนเก็บก่อนครับ
เอ้ายังไม่เก็บกันอีกเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลย
ยังยังนวลเนียกันอยู่
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้
โอเคครับแต่เรา ค่อยๆลงไปดูนะ เดี๋ยวเราจะโดนฟาดซะก่อนอ่าเรียบร้อยหนึ่งคนเรียบร้อย อ้าวโนเนียโนเนียโนเนีย แบะ ล้ม ล้มต้องซ้ำ <laughs> เตะ แบะกิ้ง ตาย โอเคผมอุ้มศพแล้วฮะ เดี๋ยวก็ช่วยเดี๋ยวแพทย์หน่อยนะ โอ้ศพดิน
เขาเก็บยังอะพี่
ยังไม่แน่ใจเลย ชุบเลยเหรอ
เมื่อกี้อยู่กับพื้นอ่ะเอาไปไหนแล้ววะบักเลย
อ่ะศพหายไปละ
ไปมัน
ยังไม่ทันได้สู้อะไรเลยอ่ะ
ล็อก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 ฮอก่อนล็อกฮอก่อน
ไอฮิวปะฮิวปะ
ขึ้นไปล็อก
นี่ใครอะ เอ็ม ซี วี ไอไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ ร้านนี้ก็เป็น เซิร์ฟนีออนซิตี้นะครับสำหรับการสำหรับกิจกรรม Airdrop นะครับแล้วก็ การทัวร์เมืองของผมนะครับผมด้วยรถคันนี้นะครับซึ่งพังไปแล้วล่ะ หนูเนียมากเมื่อกี้ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe subscribe ผมไอ้กด subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปนะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บๆ